สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องเล่าเรื่องรอบโลก โอ้โห หายหน้ากันไปนานมากไม่ได้เจอกันนาน วันนี้เปิดมาพูดถึงประวัติความเป็นมาท้าวเวสสุวรรณกันเลย ประวัติความเป็นมาท้าวเวสสุวรรณจะเป็นมาอย่างไร ไปรับชมในคลิปนี้กันเลยครับผม
ท้าวเวสวัณหรือท้าวเวสสุวรรณ เป็นเทพเจ้าแห่งยักษ์ เป็นหนึ่งในจตุมหาราช ผู้คุ้มครองและดูแลโลกมนุษย์ สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ในรามเกียรติ์เป็นโอรสของท้าวรันเตียนกับนางศรีสุมณฑา มีพระอนุชาคือท้าวกุเปรัน ท้าววัสวัตตีวัน เจ้าแห่งสวรรค์ชั้นที่หก ทรงอิทธิฤทธิอานุภาพมาก เคยตัดเศียรของท้าวราวัณขาดไปหนึ่งเศียรของโลกบาลทิศเหนือ ท้าวเวสวัณคือท้าวกุเวรในศาสนาฮินดู
ในคัมภีร์พระพุทธศาสนาได้กล่าวถึงท้าวเวสสุวรรณว่าเป็นหนึ่งในห้าผู้มีสุดยอดอาวุธวิเศษคือ 1. วชิราวุธของพระอินทร์ 2. ไม้กระบองของท้าวเวสสุวรรณ 3. นยนตราของพระยม 4. ผ้าพันคอของอาวาเนกยักษ์
5. จักรแก้วของพระจักรพรรดิ
ในพระอภิธรรมของเถรวาทได้จัดให้ยมทูตและนายนิรยบาลที่ลงโทษสัตว์นรกในนรกนั้นเป็นเทวดาประเภทยักษ์ ซึ่งเป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณโดยตรง จึงถือกันว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งวิญญาณที่ควบคุมเหล่าภูตผีปีศาจสัมภเวสีต่างๆอีกด้วย ผ่านยมทูตและนิรยบาลนั่นเอง และคนไทยโบราณนิยมนำผ้ายันต์รูปยักษ์แบบที่ผมขึ้นไว้ให้ มาผูกไว้ที่หัวเตียงเด็ก และเชื่อกันว่าเพื่อป้องกันวิญญาณชั่วร้ายไม่ให้มารังควานเด็ก
ท้าวกุเวรองค์นี้มีการกล่าวถึงในอาฏานาฏิยปริตรว่านำเทวดาในชั้นจาตุมหาราชิกามาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า
และได้ถวายสัตว์ที่จะดูแลพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกไม่ให้ยักษ์หรือบริวารอื่นๆของท้าวจตุโลกบาลไปรังควาน โดยมอบบทอาฏานาฏิยปริตรให้แก่พระสงฆ์เพื่อไว้สวดเพื่อขับไล่ภูตผีปีศาจที่จะมารบกวน และเชื่อว่าถ้าสวดอาฏานาฏิยปริตรโดยพระสงฆ์จะขับไล่ภูตผีปีศาจอาถรรพ์มนต์ดำได้ทั้งสิ้น ปัจจุบันจะเรียกการสวดอาฏานาฏิยปริตรอีกชื่อหนึ่งว่าการสวดภาวนายะนั่นเอง ท้าวกุเวรนั้นบางทีก็เรียกท่านว่าท้าวไวสรวรรณ
เวสสุวรรณ ภาษาทมิฬเรียกกุเวรว่ากุเปรัน ซึ่งมีเรื่องอยู่ในรามเกียรติ์ว่าเป็นพี่ต่างมารดาของทศกัณฐ์ และทศกัณฐ์ไปแย่งบุษบกของท้าวกุเวรันไป ท้าวกุเวรมีรูปร่างพิการผิวขาวมีฟันแปดซี่และมีขาสามขา ภาพท้าวเวสสุวรรณจึงมักเขียนท่ายืนแยงๆ ถือไม้กระบองอยู่หว่างขา เมืองท้าวกุเวรชื่อโอลกา อยู่บนเขาหิมาลัย มีสวนอยุธยานอยู่หลายเขา แห่งหนึ่งของเขาพระสุเมรุชื่อว่า สวนไจตรส หรือมนนคร มีพวกกินนรและคนธรรพ์เป็นผู้รับใช้ท้าวกุเวรเป็นโลกบาลประจำทิศเหนือ คนจีนเรียกว่า ตั๋วเหวิน หรือโต้บุ๋น คนญี่ปุ่นเรียกว่าบิชมนเต เชื่อกันว่าการบูชาท้าวเวสสุวรรณจะทำให้ค้าขายดี เหมือนชื่อเวสสุวรรณที่แปลว่าพ่อค้าทองคำ และเชื่อว่าจะทำให้ทรัพย์สมบัติมั่นคงไม่มีใครจะมาทำลายหรือแย่งชิงไปได้ เพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ชื่อว่าปกป้องรักษาขุมทรัพย์สมบัติตามตำนานที่ท้าวเวสสุวรรณจะสั่งให้คุหกะยักษ์เฝ้ารักษาขุมทรัพย์ไว้ รวมทั้งเชื่อการบูชาท้าวเวสสุวรรณจะป้องกันคุณไสยมนต์ดำจากผู้ไม่หวังดี มุ่งประสงค์ให้กิจการการค้าขายหรือครอบครัวเดือดร้อนอยู่ไม่สุข หรือใช้เล่ห์เหลี่ยมมาแกล้งเพื่อเป็นการทำลายคู่แข่งทางการค้า ช่องเล่าเรื่องทั่วโลก